ฤดูหมกม่วงปีนี้ เฮ็ดหมกม่วงเปียงไว้กินดน ถ้ามันลายกับพี่น้องเอ้ยนี่ไผเฮ็ดเป็นเนาะ เฮ็ดหมกม่วงเปียง ไว้กินโดน ตากแห้งไว้กินโดน เปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศค่อยคำยามแรงฝนตกหากระเซ้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกมื้อนี้เนาะทางบ้านสาวสาวพวงตกกะ ตกบ่ค่อยแห้งพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็มีแต่ลมหลายกว่า ฝนนะบ่หลายตกคาเดียวแล้วก็เศร้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศค่อยคำยามแรงพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกมื้อนี้ ฝนตกเศร้าเลยเนาะบรรยากาศก็มืดครึ้มคือเก่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง หกโมงยังแหละพี่น้องเอ้ย ฮ่าฝนตกพาลม ฝนก็บ่ค่อยแห้ง ส่วนหลายก็มีแต่ลมมื้อนี้ เกือบหลังคาเถียงไปพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ค่อยมีลมแห้งหลายกว่า ตัวเช่น สาวถ่ายคลิปนั่นนี่นะ เห็นอยู่แค่ไหนเนาะ
สบายดี
เช่นมาแต่ใช้ เช่นไปเก็บหมักม่วงบ่
คือแบบม่วงตัวนึง
หมักม่วงอยู่กกมันหลายอยู่บ่
ตายเลยหล่นได้ครับ
ล้นหลายโอ้งัวบ่กินเบิดบ่ซะ
กินวัด
อื
บอกกินเบิด
ม
มังม่วงหล่นได้
หลายเฮงบ่
หลายแห้ง
ใช่หมักม่วงคือบ่เห็น บ่ล้นหลายนะ
ไปเห็นนะตัวสีเก็บเบียนเลย
โอ้ตุสีเก็บเมียนเลย โอ้ตุสีเก็บเมียนน่ะเนาะผู้ตุสีกันย่างขึ้นเทิงเทียงกันพี่น้อง <laughs> ตุเมจะพ่วงขึ้นเทิงเทียงแล้ว
มาไหนนั่น
เราเอาหมกม่วงขึ้นไปไว้เลยพี่น้องเอ้ย หมกม่วงโคตรหลายเลยฝนตก
มาก็ขึ้นเพิ่ง
ลมกับลมฝนตกบานี่
ว่ามาก็ขึ้นเพิ่งเด้
เนาะเซน เอ้าขึ้นกระยามันออกมานะ บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฟ้าลงเลย น้ำให้หน้ากับบัวลายปันไดเนาะตกแป๊บเดียวนึง ตกแป๊บเดียวแล้วก็เศร้านี่
ว่าเปรี้ยวเปรี้ยว
คิดว่าฝนจะตกแห้งๆนะไปหาก้านกบก้านอึ่งว่ะ ตกคาเดียวแล้วก็เศร้าแล้วนี่ บ่ได้อ่างน้ำให้หน้าซับมัน อ่ะตกลงมาแป๊บเดียวเนาะดินก็กลืนกินเบิดเลย ดินแห้งมาหลาย หลายมื้อหลายวันเลย พี่น้องเลย มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะชม ให้หน้าก่อน คิดว่าน้ำสิเต็มอ่างให้หน้ากับบ่เต็มซ้ำ อ้านาให้ใหญ่สาวพวงพี่น้องเอ้ยนะ เป็นตะหล่องตองแหล่ง น้ำบ่ลาย ดินกลืนกินหมดแล้วนี่อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอาบน้ำอย่าขึ้นไป นี่ บรรยากาศตอนแรงๆฮ่าแมลงถ้าฟังเสียง กบเสียงเขียดห้องเลยนี่ ฝนตก ฝนตกอันปีที่แรก ฝนตกปีแรกพี่น้องเอ้ย ได้ซ้ำนี่น้ำให้หน้ากะตะลองต้องเร่ง ว่าสีน้ำให้หน้าหลายๆกับบ่มี ตกแป๊บเดียวเศร้าเสย ส่วนหลายก็มีแต่ลม มา ลมแห้งเกือบหลังคาเถียงไป แมลงถ้าฟังเสียงกบเสียงเขียดห้อง ว่าฝนจะตกแห้งๆว่าจะไปหาการอื่นลองเบิ่ง ฝนก็บ่ตก ตกอยู่กับบ่แห้งเนี่ยตกบ่ยุ่มเนาะบ่โดนแป๊บเดียวก็เศร้า น้ำให้นา ก็สิประมาณนี้แหละมึงนี่ ให้นารุดใหม่พี่น้องเอ้ย ป้าผู้ไผได้น่ะแล่นเก็บหมกม่วงอยู่ผู้ ถือกุบเบิงเบิงเบิงไปเล่นไปใส่ต้นหมกม่วงอยู่ <laughs> บรรยากาศตอนแรงๆนอนฟังเสียงกบเสียงเขียดห้อง พี่น้องเอ้ย มึงนี่ ขี้งัวเต็มให้หน้า ดำโอ้ยสวยอยู่เนาะ เตรียมแล้วนี่คิดว่าสิรอน้ำดูคิดว่าสิได้บานก้าฝนตกว่ะ บ่โดนแป๊บเดียวเศร้าอ้าวบ่ได้บานก้าซ้ำ คิดว่าฝนตกแห้ง บ่ได้เราตกแป๊บเดียว ควายก็จักไปทางไหนพี่น้องเอ้ย ฝนตกเศร้าหางัวหาควายก็บ่เห็น หนีปบหนีพุบพื้ควายหัวกันเลยผ้าลมฝนตกโดหนีตายมันกันเลย <laughs> โอ้ยเนาะ ตัวเชนเอ้ย พาผมมาเก็บหมกม่วงพุ่นอ๋อหมกม่วง ตัวเชนมาเก็บเด้อบ่ โอ้หมกม่วงหล่นพี่น้องเอ้ย ส่วนลายกหมักเล็บเนาะ หมักเล็บกระตก โอ้หมกม่วงสุกกระล่น เต็มพื้นเต็มเขียวขนัว เรือมันเรืองัวกินแน่นี่ หมกม่วงน้อยนี่ หมกม่วงดิบ อืม แต่อ่อนซ้อนหมกม่วงปีนี้ มะม่วงดิบอ่ะนะ งัวก็จนบ่อยากพุ่นแดงงัวก็ได้ <laughs> งัวก็จนเปิด เปิดมะม่วง
ให้เมื่อทุก
จักแล้วเฮ้ย อยู่ทั้งเทียงพะแน่บางม่วงสุกก็ได้ โอ้หมังยมกับล่น ป้านดินอยู่ มันนี่พี่น้องเอ้ยหมังยมนะดกกระเดาะ งานตุนสิฮัก ลมมาโหลล่นมึงเนี่ยอ้า นี่หมังยมมาล่น หมากดกซับหวานหวานหมังยม อ่ะเฮ็ดอะไร
ขอบใจด้วย
บอกงามงาม
ขอบใจด้วย
อ้าว <laughs> ชิมมึงดู สมดูเปรี้ยวดูบาน ตัวเช่นชิมมึงดูเป็นอะไร อืม อ่า เป็นอะไรก็
จมเปียก
สมเปรี้ยวโอ้สมเปรี้ยว แล้วเมื่อไป งัวควายจะไปทางไหนพี่น้องเลย บ่เห็น โอ้ยบรรยากาศตอนแรงๆนี่ โคตรเย็นสบายเลยฝนตกเช้าเลยกะ ชุ่มเย็นสบาย ฝนไม่ได้ตกเป็นเป็นเดือนเป็นปีแล้วเนาะ หากจะมาตกคลองเมื่อไหร่ก็บ่ตก บ้านนี้ฝนตกหายแล้วตกกะบ่แห้งดอก หากใครอยู่ พอดีดินซุ่มพี่น้องเอ้ย เสียมันกินนายห้อง ฝนตกผ่าลมมาหมักม่วงกะล่นพี่น้อง แต่อ่อนซ่อนหมักม่วงป้านดินอยู่นี่ญาติกันกับงัว นี่ หมักม่วงพี่น้องเอ้ย ยามยามหมากไหมปีนี้เนาะ ช่วงนี้ยามฤดูหมากไหมเด้อพี่น้องเอ้ย ส่ง ตากไว้ ส่งส่งกระแตะ ส่งกระแตะหน่อยพี่น้องเลย หมักม่วงหมักม่วงหมักม่วงกระสอพี่น้องเลย ยัดโบก นี่ ร่นป้านดินอยู่เนาะ ฮ่าเจ้า ตาอ่อนซ้อนนี่ หมักม่วงมันหวานพี่น้องเลย หมักม่วงสุกร่นใหม่ๆสดๆเลยนี่ นี่ หมักม่วงมันจะหมากงามๆหมากใหญ่ๆนี่หมากเลยกะ อ่า ม่วงกระสอเด้อพี่น้องเด้อ ม่วงต้นก็มีม่วงกระโสก็มีปนกันพี่น้องเลย นี่ทางนี้ก็ได้ โอ้หอมตะตวดยงเนี่ย หมางามซ้ำอืม หมักม่วงเนาะ ฤดูหมักม่วงปีนี้ เฮ็ดหมักม่วงเปียงไว้กินดน ถ้ามันลายกับพี่น้องเลยนี่ไผเฮ็ดเป็นเนาะ เฮ็ดหมักม่วงเปียง ไว้กินโดน ตากแห้งไว้กินโดน อ่า